สวัสดีครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด ความเป็นสิริมงคลครับ เกิดขึ้น เกิดขึ้นแม่ นำข่าวดี ข่าวบุญ กุศลบารมี เป็นสิริ เป็นมงคลยิ่งนัก งานกฐินสามัคคี งานทอดกฐินสามัคคี ที่นี่ ที่นี่ ที่วัดแห่งนี้ ชมกันชัดๆ ครับ วัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้ วันเวลาชัดเจนเลยครับ เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่สำคัญมากมายทีเดียว 1 ปีมีหนึ่งครั้ง 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะครับ วัดหนึ่งมีได้ครั้งเดียวในปีนั้นนะครับ เป็นพุทธานุญาตจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตาอนุญาตแก่วัดต่างๆ เป็นบุญกุศลที่เผื่อแผ่ยังพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ และต้องบอกว่าวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์มานาน เป็นที่ประจักษ์กับลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมผู้ศรัทธาในวัดแห่งนี้ มีประสบการณ์ ปลอดภัยโชคดี มีโชคมีลาภ มีชีวิตใหม่ที่ดีรุ่งเรืองของวัดแห่งนี้แหละครับ ผมเองนำเรื่องราวข่าวดีบุญกุศลแบบนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งไว้เป็นมงคลมากๆ ให้พิจารณาดูแล้ว งานบุญกุศลสามัคคี กตัญญูกตเวที บุญสืบอายุพระพุทธศาสนา ถวายผ้ากฐินสามัคคีแห่งนี้ เป็นมงคล เป็นมงคล เป็นสิริ เป็นมงคล ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบอธิษฐาน ถวายเงิน ถวายปัจจัยร่วมบุญกุศล หรือแม้กระทั่ง ตั้งจิตด้วยความศรัทธา อนุโมทนาสาธุ ท่าน กับวัดนั้นวัดนั้นวัดนั้นนะครับก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่าลืมอย่าพลาดนะครับฝากไว้นะครับไปกันครับไปทำบุญกันครับที่วัดนี้วัดแห่งนี้ วัดแห่งความศรัทธาวัดแห่งความรุ่งเรืองศักดิ์สิทธิ์ที่มีมานาน เป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธามานานนะครับ เป็นมงคลมากๆบุญยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ อธิษฐานอะไรสำเร็จโชคดี นะครับ สำเร็จโชคดี จริงๆวันนี้ก็ฝากไว้ครับขอความเป็นสิริมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงๆสมความปรารถนาเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับท่านตั้งแต่วันนี้เวลานี้ ไปตลอดกาล ให้สมมาตรปรารถนาทุกประการวันนี้ฝากไว้นะครับกับงานกฐิน สามัคคีที่นี่ที่นี่วัดแห่งนี้วัด ที่นี่ที่นี่ วัดแห่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปครับไปทำบุญกันครับ ไปกันครับไปกันครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ รายการทั่วไทยไปกับพี่แก๊สนะครับก็ กราบอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุกับทุกท่านด้วยครับสาธุสาธุครับ